สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูนมสตรอเบอรี่2แบบ 2 รสชาติกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานนมสตรอเบอรี่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมสำหรับสูตรแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะใช้น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นของติ่งฟงค่ะ นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดนะคะ เราจะใช้ส่วนผสมเพียงแค่นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ หรือว่าเราเรียกอีกอย่างคือน้ำสควอชนะคะ 30 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ สำหรับนมข้นหวานเราก็จะใช้อยู่ที่ 30 ml เช่นกันค่ะ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ สำหรับนมข้นจืดเราก็จะใช้อยู่ที่ 30 ml เช่นกันค่ะ ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเท่ากันหมดเลยนะคะ 30 ml ทีนี้พอเราได้ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เราต้องคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำร้อนค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะข้นๆแบบนี้ค่ะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ 100 ml ค่ะ แล้วเราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าน้ำร้อนเนี่ยต้องใส่เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปชงเองแล้วใส่ไปก่อนอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ น้ำสตรอเบอรี่หรือนมเนี่ยแตก ตัวนะคะ ถ้าเราทำวิธีเนี้ย ใส่ทีหลังก็จะทำให้เนื้อเนียนมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาเทใส่แก้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับนมสตรอเบอรี่สูตรที่ 1 ค่ะ สูตรนี้ก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำสควอชเข้าไปทำให้นม มีรสชาติอมเปรี้ยวนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นสูตรที่ใช้ผงสตรอเบอรี่ชงนะคะ เป็นผงสตรอเบอรี่ของติ่งฟง แล้วก็ใช้นมสด นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำร้อนนะคะอยู่ที่ 100 ml นะคะ ตามด้วยผงสตรอเบอรี่นะคะ 2 ช้อนชาพูนๆค่ะ แล้วก็จะมาคนให้ละลายในน้ำร้อนนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ สำหรับนมข้นจืดนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 40 ml ค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 35 ml ค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ สำหรับนมสดเราจะใช้อยู่ที่ 40 ml ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ได้แล้วนะคะสำหรับนมสตรอเบอรี่สูตรที่ 2 ค่ะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์เช่นกันค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมีรสชาติเหมือนนมกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับนมสตรอเบอรี่ 2 สูตรด้วยกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมสตรอเบอรี่2สูตรด้วยกันนะคะ รสชาติของเขาก็จะต่างกันนะคะ สำหรับแก้วที่เราใส่ส่วนผสมของ น้ำสควอชนะคะ มีรสชาติอมเปรี้ยวของน้ำผลไม้เข้มข้นนะคะ ส่วนอีกแก้วหนึ่งนะคะที่ใช้ผงติ่งฟงชงนะคะ ก็จะได้รสชาตินุ่มๆของนมสดแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นนมสด 2 รสชาตินะคะ 2 แบบ เพื่อนๆสามารถลองนำไปทำทานดูได้นะคะ ชอบรสชาติไหน ชอบแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ